Shop Recommend.
อ้าวพี่โน้ตสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่วง Shop Recommend ครับ วันนี้ผมโน้ตอยู่กับสาวสวยอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนัตตี้นะคะวันนี้พี่โน้ตมีอะไรมาแนะนำให้นัตตี้รู้
ที่เนี่ยที่โปรไดช็อปเนี่ยเป็นที่ประจำของพี่เลย เขามี item เด็ดๆมาก
อืม
วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าพี่จะให้ดู item อะไร
โอเค
สวัสดีครับกับยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โน้ตสวัสดีครับนี่น้องสาวผมน้องแนทครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้มีอะไรมาแนะนำนัตตี้บ้างคะ
เดี๋ยวเชิญข้างในดีกว่าครับ เดี๋ยวเชิญนั่งกันก่อนเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
โหนี่มันคืออะไรกันคะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ
ตัวนี้ก็คือท่อเสียของ Akrapovic ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือของ
อืม
บี เอ็ม เอ็ม สาม ครับทำจากวัสดุไทเทเนียม
อ๋อเอ็มสาม อันนี้มันจะ แรงขึ้นหรือว่าเสียงดังขึ้นหรือเปล่าคะ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของแรงบิดและแรงม้าที่เพิ่มขึ้น การตอบสนองคันเร่งก็จะดีขึ้น
อ๋อ
แล้วนี่คือของ บี เอ็ม แล้วของ Benz มันก็จะทรงต่างออกไปอะครับ
ครับผมทรงจะต่างออกไป จะผลิตจะให้กับพวกซุปเปอร์คาร์หรือรถซีซีใหญ่ๆเป็นหลักครับ
อ๋อประมาณซีซีไหนขึ้นไปคะ
ก็ถ้าเป็นบล็อกใหญ่ๆก็ตั้งแต่เครื่องห้าร้อยหรือว่าเครื่องสามพัน
อ๋อห้าร้อย
ขึ้นไงครับผม
โอ้โหอย่างนี้มันก็ต้องแบบแรงพอสมควรใช่ป่ะคะ
แรงครับผมตัวนี้
แล้วไอ้ไทเทเนียมนี่คือมันช่วยด้านไหนบ้างนะครับ
ไทเทเนียมนะครับ
ความร้อน
จะช่วยเรื่องการถ่ายเทความร้อนและน้ำหนักที่เบา ครับ
อ๋อแสดงว่าเจ้าไอ้ท่อไอเสียอันเนี้ยก็คือมีน้ำหนักเบาถูกป่ะคะ
ครับผมเบาคุณโน้ตลองยกดูนะครับน้ำหนักจะมือเดียวได้เลยตัวนี้
อ๋อ จริงเหรออันนี้
ได้ครับ
แนทลองได้ครับเบาครับ
ไอ้เจ้าไอ้ดำๆนี่คืออะไรคะ
ที่เห็นดำๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผลิตจาก
เหมือนคาร์บอนเห็นไหมรู้คาร์บอน
คาร์บอน ครับผม ลักษณะเป็นข้างในก็คือเป็นไทเทเนียม
<laughs> ค่ะ
ถ้าโดนความร้อนเนี่ยสังเกตเวลาโดนปลายท่อนะครับ เวลาเราแตะจะมีความร้อนแต่ตัวนี้แตะไม่มีความร้อนลองดูได้ครับ
มันเพิ่มแรงม้าเยอะไหมครับหรือเพิ่มความเร็ว
เพิ่มครับเราจะมีกราฟให้ดูครับว่า
อ๋อ
แต่ของแต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับนี่เป็น Audi นะครับ
อ๋อออดี้
ลองดูก่อนว่าในแต่ละรุ่นเขาจะมีกราฟให้ดูว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แรงบิดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อ๋อเหรอคะ
แล้วไอ้น้ำหนักนี่มัน เบากว่าตัว standard ที่ติดมากับรถอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เบากว่าเกือบครึ่งครับผม
แล้วพอติดตั้งไอ้เจ้าท่อเนี้ยแล้วอ่ะเสียงมันจะโหดพอๆพวกบิ๊กไบค์เลยไหมครับ
อ่าผมว่ามันใกล้เคียงแต่ไม่ถึงกับดังแบบน่ารำคาญหรือว่าดังเกินไปฮะ
อันนี้ถ้าสมมติว่าแนทอยากไปลองฟังเสียงดูได้ปะคะ
ได้ครับผมมีติดกับรถที่ร้าน
ที่ที่ที่ร้านมีใช่ไหมคะ
มีครับติดกับ เอ็มสามเรา
โอเคค่ะ
งั้นเยี่ยมเลยครับ
ลองไปฟังดีกว่าครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับเชิญครับ เอ่อคันนี้ก็คือรถที่เราติดตั้งท่อ Akrapovic ไป จากทางร้านครับผม
แต่ดูจากปลายแล้วมันไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ ใช่มันไม่ใช่แบบตัวดำๆที่คาร์บอนนะคะที่พี่บอก
เอ่อ เอ่อ Akrapovic จะมีปลายท่ออยู่สองแบบก็คือคาร์บอนกับไทเทเนียมครับผม
อ่าฮะ อ๋อค่ะโอเค
ถ้าไงลองฟังเรื่องเสียงดีกว่าครับผม
โอเคครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
คุณโน้ตลองดูไหมครับ
ให้น้องเขาดีกว่าครับ อ่ะเลย
จริงเหรอ
เอ่อลองเหยียบให้หนักๆได้เลยครับผม
หนักๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เออไม่กล้า
โอ้โห
โอ้ดังมาก
สุดยอดครับ
ลองเหยียบอีกทีครับผม
โอ้โหดังมากแต่ว่าถ้าจะให้ไปติดนี้ของแนทเนี่ยแนทก็คงไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันแบบโหดไปอ่ะเหมาะกับผู้ชายมากกว่าแนทกลัว
เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าวัสดุของท่อมันจะเป็นยังไง
อย่างที่เห็นนะครับก็คือตัวท่อที่อยู่ข้างบนที่ให้ดูเมื่อกี้พอติดตั้งในรถแล้วการติดตั้งจะเป็นตัว cam lock นะครับ ง่ายต่อการติดตั้งสะดวกเลยครับตัวนี้
ใช้เวลาติดตั้งนานไหมครับ
ติดตั้งเนี่ยคร่าวๆประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมติดตั้งง่ายครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายครับกับเจ้าตัว Akrapovic ตัวนี้
ค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่โน้ตและก็ทาง Pro Dive Shop มากนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับผมขอตัวไปดูงานข้างบนแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ผม
ครับคุณผู้ชมก็เห็นเลยนะครับว่าเจ้าตัวท่อ Akrapovic ตัวนี้เนี่ยมันดีขนาดไหน ทาง GT Mania เนี่ยต้องขอ recommend เลยครับผม แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะ buy or pass อยู่ที่คุณเลือกครับ แล้วน้องแนทอ่ะเอาไหม
โอ้ยไม่เอาอ่ะเนี่ยนึกว่าเนี่ยน่ารักดีออกพี่โน้ตอ่ะก็เลือกแบบนี้ด้วยกันสิแบดแบดไง
ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ ผมว่าผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าผมอยู่นานกว่านี้ปลายท่อผมต้องเป็น bad bad แน่นอนเลย วันนี้ Shop Recommend by Note ครับผม
Top recommend my Natty ค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โน้ตพี่โน้ตเลือกแบบนี้ด้วยกันนี่ไงแบดแบดไงน่ารักออก
ไม่เอา
โอ้ยน่ารักจะตายจริงๆ
ไม่เอา
และสำหรับคราวหน้าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์คันไหน ติดตามได้ทุกวันจันทร์หลังเที่ยงคืนกับ GT Mania สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
GT Mania.